วันนี้เราจะมา unbox การ์ดลายเซ็น ของอินาซึมะ อันนี้เป็นเซต2 ถามว่าเซต1อยู่ไหน บอกเลยว่าไม่มีเพราะว่าเราไม่แกะเซต1 แล้วเราก็มีอยู่ใบหนึ่งก็คือใบนี้ นี่ของเกนดะโคจิโร่ อันนี้เราซื้อมาไม่ได้แกะมาเอง แต่ว่าวันนี้เราจะมาแกะบล็อกเอง เพราะฉะนั้นมาแกะกันเลย ด้วยความที่เรากลัวทุกคนเบื่อพื้นหลังสีขาว เราก็เลยหาที่รองการ์ดมาให้แบบเหมาะสมกับการที่เราเปิด unbox ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การ์ดเล่นแต่มันก็เป็น คล้ายๆการ์ดเนาะเป็นเซน แพ็คหนึ่งเนี่ยมี 18 ซอง เป็นสุ่มแน่นอนแหละ แล้วเราอยากได้น้องเทรุมิ ไม่รู้ว่าเซตนี้มีซากุมะไหม แต่ถ้ามีก็อยากได้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเซตนี้มีใครบ้างนะ อ๋อ น่าจะมีนะ มันมีอยู่ตรงนี้ น่าจะมีแหละ อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นบอกว่า สามารถสุ่มได้ใครบ้าง ก็ไม่เยอะนะ อาจจะมีดวงอยู่ นี่ซากุมะ น้องเท อ๋อ อันนี้ น้องเทรุมิ อีกคนนึงน่าจะเป็นไอทักเปียนะ โอ้ แล้วก็มีโอโอด้วยเป็น secret ไม่น่าจะได้อะ ไม่น่าจะดวงดีขนาดนั้น โอเค มาเริ่มเปิดกัน วางกินดะไว้ตรงนี้นะ เพื่อเขาจะเรียกดวง เปิดเลย อ๋อ อุ๊ย ชอบอะ จริงๆซื้อแพ็คนี้มาเพื่อ ถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยนะ ปกติไม่ใช่คนที่จะซื้อแพ็คอะไรมาเปิดอยู่แล้ว แต่ว่าอยากถ่ายคลิปเปิดซองอะไรสักอย่างก็ซื้อนี้แล้วกัน บางทีการเปิดซองก็สนุกดีนะ โอเค เราทีละอันสิ ใจเย็น หยิบมาให้ดูเฉยๆว่ามันเยอะ ซองที่หนึ่ง มา ประเดิมซองแรก แกะกันเลย เราดูจากข้างหลังได้ไหม จริงๆมันก็ <laughs> ดูออกนะ สีแดงว่ะ สีแดง เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ทีมอะไรอะ ทีมอะไรวะ สีแดง <laughs> ไม่ได้ดูภาคอาร์ค ฉะนั้นเราก็จำไม่ได้ ใครวะ เอาเป็นว่าเขาชื่อมาโดกะโฮชิโนะ น่าจะอยู่คิโดคาวะเซชูป่ะ ชุดสีแดง คิดว่าน่าจะใช่นะ เป็นสีแดงเดียวที่เรารู้จักแล้วอะทีมเนี่ย โอเควางไว้ ไม่รู้จักด้วยว่าเขาคือใคร เปิดมาซองแรกก็เงิบซะแล้ว เปิดต่อ เปิดต่อ ซองที่2เอ้ย เอ้ย เขียวว่ะ เขียว เอาแล้ว ฮีโร่มันก็มีอยู่ไม่กี่คนแหละ ซ้ำก็ช่างมันแล้วกัน <laughs> ซ้ำก็ช่างมันแล้วกันนะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย หน้าคุ้นๆ โอ้โห โห นี่มันที่เรา ไม่แต่โชคดีนะที่อันเนี้ยไม่ได้ซื้อแบบซื้อแยกเป็นซื้อเซ็ต นี่หน้าเหมือนกันเลย มีเกนดะ2ใบแหละ โอเค เกนดะก็ช่วยเรียก น้องสาคูมาหน่อยก็ได้นะ นี่ซองที่3ขอแค่มี2ตัวที่เราต้องการได้ไหมอะเราจะขอเกินไปหรือเปล่า แค่น้องเทกับซากุวะเนี่ย ไม่น่ายากนะ มันมีตั้ง18ซองแน่ โอเค ไม่น่าจะใช่ละ <laughs> สีดำอย่างนี้ เราอาจจะไม่แกะสวยงามนะ คีระสตาร์ว่ะ คีระสตาร์ โอ้ย โอเค เปิดเลย ใครอยู่วะเนี่ย โทมิโอะ โคโตโนะ อ๋อฮะ น่าจะเป็น ตัวประกอบสักตัวในทีมคีระสตาร์ ที่ทีมคีระสตาร์เนี่ยรู้จักแต่ เรียวเฮ กับอีกคนนึงอ่ะ หัวสีฟ้าฟ้า ต่อมาซองที่4นี่คือมันยังไม่เอาจริงใช่ไหม ใช่ สีแดงอีกแล้วว่ะ สีแดงอีกแล้วว่ะ อิโดคาวาเซชูยอ เอาละ เนี่ยนะ เอ๊ะ ใครวะ อาโตมิ มิโตะ ก็ อ่ะ ไปอยู่ด้วยกันเลย <laughs> ไปอยู่ด้วยกันเลยจ้า อะไรเนี่ย เปลี่ยนแถวละ ไปแถว2บ้าง <laughs> เผื่อจะมีดวง ถ้าคลิปมันยาวเราออกจะ ตัดคลิปนะ แบ่งเป็น2พาร์ท สีเทา สีเทา อ๋อ ทีมยูมะ ทีมโนซากะยูมะ คนที่อยู่หน้าซองเนี่ยหัวแดง ใครเอ่ย ใครเอ่ย หัวขาวก็ได้นะ อุ้ย <laughs> ตกใจทำไมวะ อุ้ยได้ยูโนซากะยูมะเลยแหละ กัปตันว่ะ เฮ้ย อันนี้ดี จริงๆมันมีดาวด้วยนะเนี่ย มันมีผลอะไรหรือเปล่า ผลว่าแบบเป็นตัวเด่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าเกนดะนี่ก็4ดาว ส่วนไอ้พวกตัวประกอบที่ไม่รู้จักเนี่ย 3ดาว น่าจะใช่ โอเค ยูมะว่ะ มาว่ะ มา 26 26 อิชา เอ้ย คิราสตาร์อีกแล้ว ถ้าได้ไฮสกิก็จะดีนะ ดูกัน เอ้ย ตัวประกอบอีกแล้ว ซาเมฮารุ อูโอชิมะ 3 ดาวเป็น ตัวในทีม คิราสตาร์ โอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ย ซองที่7กลับมาแถว1บ้าง เนี่ย สัก มาอีกละทีมเดียวกับโนสกะ เก็กโค อยากได้คนที่ผมขาวที่เป็น ไม่รู้อะแต่เขาผมขาว <laughs> คนนั้นก็ได้คนที่เป็น ผูกผมม้า อุ้ย <laughs> คู่กันเลยนี่หว่าไม่ใช่ อันนี้คือนิชิคาเกะเซยะ เป็นเพื่อนหรือเปล่านะ เป็นเพื่อนของโนซากะ อันนี้ก็ตัวเด่น ได้อยู่ ได้อยู่ มา